สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีเล่นจานสไลด์สี่จุดครับผม จานสไลด์สี่จุด นะครับตูดก็วัดดวงแบบนี้ สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วบางทีก็เล่นไม่เป็นเขย่าไม่เป็นนะครับผม นะครับตัวนี้เป็น ของลูกค้าที่เขาสั่งมาจะไปส่งไปต่างประเทศครับ เขาสั่งเป็นลูกสองชุดแล้วก็จานใบหนึ่งเล่นเล่นด้วยกันได้ครับผม ลูกขาวก็เล่นจานเดียวลูกใสก็เล่นจานเดียวครับผม นะครับส่งต่างประเทศ ครับกำลังเขียนตัวนี้ มาครับผมก็ถือโอกาสเป็นการลองของก่อนส่งลูกค้าเลยแล้วกันครับ ตัวนี้เป็นงานสี่เม็ดนะครับผม งานสี่เม็ด เล่นเล่นหน้าลายได้ย้ำเล่นหน้าลายได้นะครับ ก็ผม เล่นวิธีเล่นสามเม็ดผมก็ทำให้ดูแล้วแหละครับอ่า นี่ก็ฟันหกอยากได้ตัวไหนก็เลื่อนเข้าแค่นั้นแหละครับอืมแต่ผมจะลองเม็ดหนึ่งให้ดู เม็ดหนึ่งให้ดูแล้วเอาเราเอาไปปรับเล่นครับผม คือมันจะได้เข้าใจง่ายๆสมมุติเราอยากอ่ะสมมุติเราอยากได้ห้าเราก็ก็เข้าอย่างนี้ครับ นะครับเป็นห้าพอขึ้นห้าปุ๊บเราฟันต่อได้ครับ ฟันต่อได้ฟันตรงไหนก็ได้อ่ะผมฟันตรงนี้ก็ได้ผมฟันสี่ นะครับ ฟันสี่พอขึ้นสี่ปุ๊บสี่ขึ้นขั้วปุ๊บฟันต่อได้อีกครับอ่ะผมฟันหกไอ้ตัวนี้ฟันเอี่ยว ครับผมพอขึ้นเอี่ยวปุ๊บ เราคืนเราคืนขั้วครับเข้าจุดไหนก็ได้จุดไหนก็ได้นะครับแล้วจุดนี้ก็ได้จุดนี้จุดนี้ก็ได้ผมฟันสี่ นะครับพอขึ้นขั้วสี่ปุ๊บ นะครับผมฟันหกฟันหกจุดนี้ก็ได้ นะครับ ขึ้นหกปุ๊บคืนขั้วได้คืนขั้วฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ เล่นหน้าลายได้เป็นงานสามเม็ดนะครับแต่ผมลองเม็ดหนึ่งให้ดู จะได้เข้าใจง่ายๆเราเราก็ไปปรับวิธีเล่นสามเม็ดก็เล่นเหมือนกันนี่แหละครับ เนี่ยอยากได้ห้าอยากได้สองอ่ะ อยากได้สองก็แค่นี้ครับ นะครับขึ้นสองปุ๊บปรับขึ้นขั้วปั๊บ นะครับ ขึ้นสี่ฟันห้าต่อครับผม เห็นไหมครับ ขึ้นห้าฟันขั้วฟันขั้วตรงนี้ก็ได้ นะครับ ฟัน ขึ้นสี่ปุ๊บ ฟันเอี่ยวต่อได้ นะครับคือฟันได้ทุกขั้วเอาง่ายๆครับคือฟันได้ทุกขั้ว นี่แหละครับวิธีเล่นครับผมเมื่อกี้ลองลูกใสแล้วอ่านผมลองลูกขาวให้ดูครับเป็นจานใบเดียว นะครับก็เล่นเหมือนกันกับลูกใสครับผมย้ำเล่นเหมือนกัน งานสามเม็ดเหมือนกันนะครับเนี่ยสามเม็ดเหมือนกันแต่ผมลองลูกนึงให้ดูเพื่อเข้าใจเราก็ไปปรับเล่นกับสามเม็ดเอาครับผมเราจะเอาตัวไหนแล้วก็นะครับผมลองเม็ดนึงให้ดูให้เข้าใจก่อน ก็เหมือนกันครับผมเนี่ย ฟันหก เห็นไหมครับฟันหกปุ๊บคืนขั้วสี่เหมือนเดิม เห็นไหมครับคืนขั้วสี่ปุ๊บจะเอาอะไรอีกก็ได้ครับผมฟันสองก็ได้เนี่ย ฟันสองปุ๊บเราก็คืนฟันสองปุ๊บเราก็ไม่ต้องนี่ครับคืนขั้วสี่ เขย่าเบาๆนะครับเขย่าแรงจะเป็นวัดดวงเลย นะครับเขย่าแค่นี้ ถ้าเราเขย่าแรงมันจะเลยเห็นไหมครับเออมันจะเป็นวัดดวง นะครับ ลูกก็เต้นปกติ นะครับอ่า อยากได้ตัวไหนก็เลื่อนเข้าแค่นั้นแหละครับเนี่ย เอียว ขึ้นเอียวปุ๊บฟันคืนขั้ว คืนขั้วตรงนี้ก็ได้อ่า คืนขั้วสี่ขึ้นสี่ปุ๊บ ฟัน ฟันสองอ่ะฟันสองฟันสองแล้วกันครับ อ่า เนี่ยเขย่าแรงเนี่ยมันจะมันจะไปเลยครับเราต้องเขย่าเบาๆนะครับน้ำหนักต้องได้ ปุ๊บเห็นไหมครับอ่า เล่นอย่างนี้เลย ครับผม นะครับกำลังจัดส่งให้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ครับผมสวัสดีครับ